ไปดูชาวบ้านอีกหลายร้อยครัวเรือนเลยนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดเช่นเดียวกันค่ะ ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนครราชสีมาจึงได้ร่วมกันกับจิตอาสา ไปตระเวนแจกข้าวกล่องช่วยเหลือชาวบ้านที่อำเภอโนนสูง ที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงตู้ยามบ้านส้มอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาร่วมกันกับจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งจุดโนนสูง และกลุ่มแม่บ้านตำรวจบ้านส้มหมู่ที่สองตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูง ร่วมกันทำข้าวกล่องค่ะเป็นเมนูผัดเปรี้ยวหวานจำนวนกว่า แปดร้อย กล่องนำไปมอบให้กับชาวบ้านที่บ้านดอนแฝกหมู่ที่แปดและบ้านดอนแฝกพัฒนาหมู่ที่สิบห้าจำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบสาม หลังคาเรือนมีประชากรกว่า หนึ่งพันสิบสี่ รายหลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้มีคำสั่งปิดหมู่บ้านเป็นระยะเวลา สิบสี่ วันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และกลุ่มแม่บ้านตำรวจครับได้ช่วยกันประกอบอาหารข้าวกล่องนำมามอบเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า โดยมีการเยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ติดเตียงผู้พิการและก็ผู้สูงอายุและผู้ที่ตกงานจากผลกระทบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ
ค่ะสำหรับกิจกรรมดังกล่าวนะคะก็คือการนำข้าวกล่องมาแจกในครั้งนี้ค่ะก็ได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกองบังคับการตำรวจทางหลวงรวมไปถึงประชาชนจิตอาสาที่เขาใช้ชื่อว่าคนไทยไม่ทิ้งกันสู้โควิด สิบเก้า ค่ะ โดยได้ให้ตำรวจทางหลวงทั้ง สิบสาม สถานีในจังหวัดนครราชสีมาออกตระเวนนำถุงยางชีพซึ่งในถุงก็จะมีข้าวสารอาหารแห้งข้าวกล่องรวมถึงหน้ากากอนามัยแล้วก็แอลกอฮอล์เอาไว้ล้างมือด้วยนะคะนำไปมอบให้กับประชาชนผู้ยากไร้ตามพื้นที่ต่างๆที่รับผิดชอบใน สามสิบสอง อำเภอของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งทำมาแล้วกว่า หนึ่ง เดือนค่ะแจกจ่ายไปแล้วตอนนี้หลายร้อยครัวเรือนแล้วนะคะ
ครับ